เสียงอะไรอ่ะวี
ขอโทษนะครับเสียงดังไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ นี่รุ่นน้องที่คณะวีเอง
อ้าวคนกันเองนี่ พี่ชื่อพลอยยินดีที่ได้รู้จักนะ
มาครับ
ยิ้มนานไปแล้วนะคนสวย วีห่วงนะ
อะไรแค่ทักทายเอง
ยิ้มนานกว่านี้ ผมจะจีบแล้วนะครับ สวยๆอย่างพี่พลอยเนี่ย ผมนี่อย่างชอบ
แสดงว่ามึงชอบคนมีเจ้าของ
รักกันนานๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ